Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เนาะสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้า และหลายคนบอกว่ามันมีราคาหลายๆคนบอกว่ามันไม่มีราคาซึ่งเหรียญหนึ่งบาทของปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้านั้น ผลิตขึ้นมา ฟังนะครับ เหรียญหนึ่งบาทผลิตขึ้นมา สามแบบด้วยกัน แบบที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ ที่หลายๆคนนั้นมีอยู่ในมือ เป็นเหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิล ด้านหลังเป็นตราแผ่นดิน ด้านล่างก็จะระบุหนึ่งบาทแบบหนึ่งที่อยู่ในมือของท่าน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้ากรัม จำนวนการผลิตเขาผลิตออกมาถึงแปดร้อยแปดสิบสามล้าน แปดหมื่นหกพันเหรียญมันเยอะแบบนี้แหละที่ทำให้หลายๆคนนั้นคลุมเครือกับราคาการซื้อขายแลกเปลี่ยน ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะเอ๊ะไอ้ที่เขาบอกว่าราคาหลักหมื่นหลักแสนมันเป็นยังไงล่ะ ซึ่งเป็นเหรียญตัวอย่าง นะพี่น้องไม่มียอดการผลิตแต่มีการผลิตออกมาแหละแต่ไม่มียอดการผลิต ให้เราได้เห็นว่าเหรียญแบบนี้เขาผลิตออกมา กี่เหรียญ นะครับ ซึ่งเขาประเมินเอาไว้ที่ สามหมื่น บาท ถึง สี่หมื่น บาท นะครับ และก็อีกแบบหนึ่งที่บอกว่ามันมีราคาหลักแสน ครับนั่นคือปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับแบบนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น บาท ส่วนอีกแบบพระเศียรเล็กราคา การประเมิน สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท แต่แบบที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เขาประเมินไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทส่วนการซื้อขายโดยทั่วไปเหรียญหนึ่งเพียงแค่ไม่กี่บาทนะครับสิบห้าบาท ถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเอง เหรียญห้าบาทแบบนี้ใครมีนะพี่น้องเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน อ้าวแล้วเหรียญหนึ่งบาทล่ะเหรียญหนึ่งบาทเช่นเดียวกันพี่น้องเช่นเดียวกัน ราคานั้น ช่วงนี้ถือได้ว่าสูงอย่างมากเลยทีเดียวมากกว่าหน้าเหรียญหลายร้อยเท่าตัวนะครับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ หลายๆคน เนาะไม่ใช่หลายๆคนแทบทุกคนเลยมีความต้องการสำหรับเหรียญห้าบาท รุ่นเก่าแบบนี้ และก็ ตัวอักษรภายในวงขอบระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เหรียญห้าบาทปีพศนี้ ทุกอย่างลงตัวนะครับทุกอย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการประเมินไม่ว่าจะเป็นราคาการซื้อขายลงตัวนะเหรียญนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับผลิตออกมาน้อยมากๆเลยพี่น้องดูความสวยงามก่อน เห็นไหมนะครับ ความสวยงามของเหรียญชนิดราคาห้าบาทที่ผลิตขึ้นมาปีพศนี้ ถือว่ามีความโดดเด่นและชัดเจนในลวดลายต่างๆ เป็นเฟืองหยาบ เนาะเราไปดูด้านหลังกันนะครับพี่น้อง ส่วนด้านหลัง กลางเหรียญนั้นก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เหรียญชนิดราคาห้าบาทปีพศนี้ มีอยู่สองแบบด้วยกัน อันนี้คือแบบแรกที่ท่านเห็นอยู่นะครับ แบบแรกนั่นเองที่ ตัวเลขต่างๆนี้ตัวอักษรต่างๆนี้จะมีเส้นนะครับ อันนี้คือแบบแรก ส่วนแบบที่สองจะไม่มีเส้นผ่าน นะครับ ตัวนั้นจะมีราคาที่สูงมากกว่านะครับ ซื้อขายกันอยู่ราวๆประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท อีกเหรียญหนึ่ง ปีสี่หกนั้นผลิตออกมา หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ และก็ ยู เอ็น ซี เขาประเมินที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท พี่น้องใครอยากจะแบ่งปันก็สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับ สามารถแบ่งปันได้ในเหรียญต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะเหรียญปีพศนี้นะครับ ทุกปีพศ ที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม อยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเรา ช่องทางต่างๆ เราลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอนะครับ เราไปเหรียญที่สองกัน นะครับ ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท มาดูความสวยงามนะครับ ถึงแม้ตัวอักษรจะมีการลบเลือนไปบ้าง นะครับ แต่ก็ยังมีความสวยงาม หลายๆคนก็ใฝ่หาเนาะสำหรับเหรียญปีพศนี้วงขอบเป็นเฟืองโดยรอบนะครับ ส่วน ด้านหลังภาพประธาน นะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามชนิดราคาหนึ่งบาท แบบช่อฟ้าสั้นนั่นเอง ก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เหรียญปีพศนี้ เป็นอีกปีพศหนึ่งชนิดราคาหนึ่งบาทที่ทางช่องของเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกัน เนาะปีสองเก้าแบบช่อฟ้าสั้น ทางช่องของเราให้อยู่ตั้งแต่ราคา สามร้อยถึงแปดร้อย บาท นะครับ สามร้อยถึงแปดร้อย บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับความโดดเด่นและความสวยงาม ความชัดเจนของลวดลายต่างๆเนาะส่วน แบบช่อฟ้ายาวนะครับ แบบช่อฟ้ายาว เราให้อยู่ที่ราคาตั้งแต่ แปดร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะครับ แบบช่อฟ้ายาวเนาะ อ่า ก็ตัวนี้ก็ถือได้ว่า เป็นเหรียญที่มีความนิยมในหมู่นักสะสมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ อ่า ทั้งสองปีพศ ทั้งสองเหรียญ สองชนิดราคา เนาะ อ่า นี่คือความต้องการของทางช่องของเรานะครับ ใครมีสองปีพศนี้ สองเหรียญนี้ อยากจะแบ่งปันนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางต่างๆของช่องของเราได้เลยนะครับ เรายินดีรับ ทั้งสองปีพศ เนาะ ราคาตามนั้นนะครับพี่น้อง อ่ะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
โอ้ Saeng Thong ได้เหรียญเก่าแล้ว สามสี่เหรียญพี่น้อง